No mercy!
อะไรทำอะไรบัว
Perfect! Of course.
เยี่ยเฮ้ยสวยงาม
เฮ้ย เฮ้ยโหนี่มึงรอละช็อตไปเลยนี่หว่า
<laughs> เออคุยไม่
เด็ก
ไม่ต้องเปลือง skill
เด็กเกรียนจริง
<laughs> ไม่ต้องเปลือง skill มันจะโดนเอาป่าวะ
โอ้ไม่อะ
คุยไม่มีใครมาเลยเฮ้ยมาแล้วไอ้เขียวเขียวอ้อมมาแล้วไอ้เขียวอ้อมมาแล้วไอ้เขียวน่าจะเอา
เยี่ยมเลย อ่ะพี่สองคนเอา
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเอาเอา
ไอ้เฮียนี่จอมลัดช็อต
<laughs>
เหี้ยจริงๆ
ฉีดนี้เพื่อเธอเลย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้วมึงอะ กลับไปไก่ปะละไก่ปะละ <laughs> ไม่ต้องต้นมงต้นไม้อะ
โอ้
ไม่เห็นโผล่
เออ
มันเข้าอันนั้นปะ สวยงาม
โอ้โห
แต่กูไม่ได้ทักตัว
โอ้ไม่ได้
<laughs> เออ
โอ้ปล่อยมาเลย skill เมื่อกี้
อย่างเหี้ย
กดหมดทุก skill อะ โอ้โห
เอาเลยปะ อื้อหือโอดีลงมันติ
เออ
ที่มีไอ้เหี้ยนี้ก็มี
ผมก็มี
เอาไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปลาหอกปลาหอก
อ๋อ ไปแล้วกู
The rune of regeneration.
อืมโอ้มีดอน
ว้าไม่น่าเข้าเลยกูเพื่อนแม่งกูนึกว่าเพื่อนจะเข้า
ถอยเหรอหลังเข้า
จากหน้าไปมึงอ่ะ กูเห็นมีมีบาดนี้ปะ
เฮ้ยใครอะ อ๋อ
คุยอะไรมึงอ่ะ
รถมีพระโคม
คุยอะไรมึงอ่ะคุยอะไรมึงอ่ะ หอกหอกกายสิทธิ์มึงรู้จัก
ยืนดูก็อิ่มใจอะ
เออ
แต่ที่เมย์เราอย่างเงี้ย
หอกกายสิทธิ์อะมึงรู้จักเปล่า
Double damage.
เอาเดสัตว์เอาเด
เออบนไปไหนวะไอ้เหี้ย
แตก
It is an honor to be chosen for death.
อะไรมึงอะอะไรมึงอะ อะไรมึงอะ เจอพี่นิหารโล่ เจอโล่กูเข้าไป ปาขึ้นไปครับ โดนด้วยวะ
รอดเล่นดี
อืม